สวัสดีครับ ผมแดนนี่เดอะคอมพาสนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะรายการทัวร์แกรนด์สวิสฤดูหนาวนะครับ เป็นเส้นทางในฝันของทุกท่านจริงๆนะครับนะเรียกได้ว่าเที่ยว แปด วันสบายๆนะครับ ครบถ้วนนะรายการทัวร์ที่สมบูรณ์จริงๆเลยนะครับ เดินทางนะตั้งแต่เดือนมกราคมนะจนถึงเดือนเมษายนเลยนะสำหรับรายการนี้มีออกเดินทางทุกเดือนนะครับสำหรับโปรแกรมนี้เนี่ยนะฮะเป็นโปรแกรม แปด วันนะที่เดินทางโดยสายการบิน เอ เจ เอช นะเป็นสายการเป็นสายการบินนะที่ เอ่อเรียกได้ว่าหรูหราเลยนะครับนะการบริการบนเครื่องอะไรต่างๆนะครับจากกรุงเทพเราไปต่อเครื่องที่อาบูดาบีนะครับเสร็จเรียบร้อยก็ต่อไปอีกประมาณ หก ชั่วโมงก็จะไปถึงที่มิลานนะประเทศอิตาลีนะครับไปลงที่มิลานตอน เจ็ดโมงเช้านะครับทุกท่านหลังจากผ่านตมแล้วนะฮะก็จะพาท่านนะเดินทางเลียบทะเลสาบไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะเดินทางไปที่เมืองชื่อว่าทิลาโนนะครับเราไปที่ทิลาโนนะฮะเราจะไปนั่งรถไฟสายมรดกโลกครับ Bernina Express นะฮะนะเป็นรถไฟที่สวยมากๆนะโบกี้สวยมากๆและมีกระจกสูงใหญ่ให้ทุกท่านชมวิวทิวทัศน์ที่สำคัญในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับทุกท่านจะเห็นหิมะปกคลุมนะครับรวมทั้งเทือกเขาในแถบกาลบูเดนนะฮะแล้วก็ทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็งด้วยสวยงามมากๆที่สำคัญ Bernina Express เนี่ยเป็นมรดกโลกด้วยนะครับระหว่างประเทศอิตาลีและประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเราจะไปพักกันที่เมืองคูหนึ่งคืนนะเป็นเมืองเก่าสมัยโบราณนะอายุเป็นพันปีแล้วนะครับนะเมืองนี้สวยมากๆนะครับเน้นนะฮะโรงแรมที่พักเราจะเป็นสี่ดาวนะครับแล้วก็อาหารจะครบถ้วนเลยนะครับ ในวันที่สามการเดินทางนะฮะเราจะเดินทางจากเมืองคูนะฮะไปที่เมืองเบลิโซนานะครับเมืองเบลิโซนาเนี่ยเป็นเมืองที่ร่ำรวยมากเพราะสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นช่องเขาที่เดินทางระหว่างทางเหนือและก็ทางใต้ของยุโรปจะต้องผ่านเมืองเบลิโซนาฉะนั้นในเมืองนี้จะมีป้อมปราการมีปราสาทใหญ่อยู่หนึ่งแห่งเราจะไปเที่ยวเดินเที่ยวชมกันแบบจุใจถ่ายภาพนะเก็บเป็นที่ระลึกนะที่เมืองเบลิโซนานะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกท่านจะมีเวลาช้อปปิ้งที่ Outlet นะที่ชื่อว่า Foxtown Outlet นะครับเป็น Outlet ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์และที่สำคัญ Outlet นี้อยู่ในร่มครับทุกท่านไม่ต้องไปเดินตากอากาศหนาวเย็นหรือฝนตกก็ช่างนะเราเข้าไปอยู่ด้านในแล้วมีของเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกุชชี่ปาด้านะครับหรือว่าบอลลี่นะเป็นสินค้าของประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีครบหมดรวมทั้งพวกช็อกโกแลตด้วยอะไรด้วยทุกท่านไปจ่ายเงินที่นี่ได้เลยไปซื้อของที่นี่ได้เลยนะสะดวกสบายมากๆนะครับช่วงบ่ายช่วงเย็นนะทุกท่านจะโรแมนติกมากๆนะครับเหมือนคู่หวานแหววที่เพิ่งแต่งงานกันนะฮะก็คือละ <coughs> คือว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ทะเลสาบโคโมนะฮะในช่วงเย็น นะครับไปเดินเล่นถ่ายภาพนะเก็บความสวยงามของทะเลสาบโคโมนะครับพักกันหนึ่งคืนนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับในวันรุ่งขึ้นนะครับจากโคโมนะฮะเราจะเดินทางไปที่เซอร์แมทนะครับวิ่งรถแค่ประมาณสามชั่วโมงครึ่งเราก็ไปถึงที่เซอร์แมทแล้วนะฮะในการขึ้นไปเที่ยวเซอร์แมททุกท่านจะต้องนั่งรถไฟขึ้นไปนะครับเรารวมค่ารถไฟแล้วนะครับขึ้นไปที่เซอร์แมทนะฮะที่สำคัญนะครับรายการนี้ผมรวมค่ารถไฟในการนั่งรถไฟขึ้นไปเที่ยวบนกอนนาแกตด้วย สุดยอดเลยใช่ไหมครับ ทุกท่านจะได้ถ่ายภาพกับยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นแบบเหมือนเอามือเอื้อมจับเลย คือมันสวยมากๆ ผมเลยตัดสินใจนะฮะกับทีมงานรวมไปเลยนะครับ รวมค่าตั๋วรถไฟในการขึ้นกอนาแกตไปพิชิตยอดเขากอนาแกตระดับความสูง สามพันสามร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล ให้ทุกท่านไปชมวิวทิวทัศน์ของยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นแบบ Bird Eye View สวยงามมากๆนะครับ และเป็นจุดถ่ายรูปแมทเทอร์ฮอร์นที่สวยที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์นะครับนะเราพักกันที่เมืองแทสหนึ่งคืนนะครับนะเสร็จเรียบร้อยนะครับในวันรุ่งขึ้นนะครับเราก็จะวิ่งจากเมืองแทสไปเที่ยวที่เมืองลูเซิร์นสบายๆครับนะโปรแกรมสบายมาก ไปเที่ยวลูเซิร์นนะไปช้อปปงช้อปปิ้งนะครับเดินเล่นอะไรต่างๆนะฮะแบบจุใจเลยนะครับนะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปพักกันที่เมืองซูริกนะครับมีเวลาท่านได้ผ่อนคลายอิริยาบถในวันนี้แบบสบายมากๆนะครับเสร็จเรียบร้อยในวันรุ่งขึ้นวันที่หกของการเดินทาง ผมพาทุกท่านขึ้นกระเช้านะครับไปพิชิตยอดเขาหิมะก็คือยอดเขาทิตลิสนะครับทิตลิสเนี่ยจะมีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปีเรารวมอาหารเที่ยงทานข้างบนแบบพาโนรามาชมวิวด้วยนะครับเรียกได้ว่าทุกท่านอยากจะไปสัมผัสหิมะแบบจุใจอยากจะไปเล่นหิมะแบบจุใจต้องไปที่ทิตลิสนะครับมีถ้ำน้ำแข็งด้วยมีชุดแบบสวิตให้ทุกท่านแต่งถ่ายภาพด้วยคือมันครบถ้วนจริงๆนะที่ยอดเขาทิตลิสนะครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะจากนั้นนะฮะก็ลงมาด้านล่างเราจะแวะไปช้อปปิ้งกันที่เมืองซุกนะครับแล้วก็กลับไปที่ซูริกนะฮะเพื่อเผื่อว่าทุกท่านจะไปเก็บตกการช้อปปิ้งช้อปปิ้งอะไรต่างๆนะครับนะแล้วก็วันที่เจ็ดนะของการเดินทางเราก็เดินกลับเมืองไทยเดินทางกลับเมืองไทยนะครับโดยสายการบินเอทิฮัดนะบินจากนะเมืองซูริกนะครับไปที่อาบูดาบีนะประมาณหกชั่วโมงต่อเครื่องประมาณสองชั่วโมงแล้วก็บินเข้าเมืองไทยนะถึงเมืองไทยนะตอน เจ็ดโมงครึ่งนะครับนะของเวลาท้องถิ่นประเทศไทยนะครับเป็นโปรแกรมแปดวันที่เที่ยวแบบสบายๆจริงๆนะครับรวมรถไฟ Bernina Express นะครับรวมขึ้นกระเช้ากอนนาแกตนะฮะ รวมขึ้นรถ นะเป็นโปรแกรมที่สะดวกสบายนะฮะและเที่ยวได้ครบจริงๆนะครับรวมรถไฟ Bernina Express นะครับรวมรถไฟขึ้นยอดเขากอนนาแกตนะครับรวมนั่งรถไฟนะครับ นะฮะสำหรับโปรแกรมนี้นะครับนะเรียกได้ว่าเป็นโปรแกรมที่สะดวกสบายเที่ยวครบจริงๆนะครับรวมนะฮะค่าตั๋วรถไฟ Bernina Express นะครับค่าตั๋วรถไฟขึ้นไปบนยอดเขากอนนาแกตนะครับรวมค่ากระเช้าขึ้นไปชมวิวบนยอดเขาทิตลิสเรียกได้ว่าครบถ้วนจริงๆนะครับราคาเริ่มต้นเพียง แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับนะอยากให้ทุกท่านไปเที่ยวด้วยกันนะครับนะนะแล้วก็ยังไงติดต่อมาที่บริษัทได้เลยนะครับนะฮะ นะอยากให้ทุกท่านมาเที่ยวอยากให้ท่านไปเที่ยวด้วยกันนะครับนะในช่วงฤดูหนาวนี้จะเป็นฤดู อยากให้ทุกท่านไปเที่ยวด้วยกันนะครับนะสำหรับฤดูหนาวนี้นะจะเป็นฤดูหนาวในฝันของทุกท่านจริงๆนะครับขอบคุณครับ